บ่ต้องกอดเอวก็ได้ครับ ไปเลยบัดนี้ อันอันบ่ต้องกอดเอวไหมครับ ไปเด้อบัดนี้ เฮ้ยบอกว่าจะมากอดเอวจับหามึงลงไปเลย เฮ้ย มึงไปหมดเลย ย่างเอานี่ละมึงอ่ะบ่ต้องไปน้ำกูดอก เฮ้ยกระเทยหัวโปก ผู้สาวไปฮ้อนปานนี้คือมาย่าง อยู่นี่ผู้เดียว ว้าเบิ่งข้างหลังงามแต่ว่าหุ่นดีพร้อมผู้สาว คือได้มาย่างตากแดดอยู่นี่ บ่ฮ้อนบ่ สิไปไสครับ อู้ตายกู
อ๋อ หนูนัดหมู่ไว้จ้า พอดีรอวินมอเตอร์ไซค์ก็บ่มาจักเทื่อหนูก็เลยย่างไปเรื่อยๆจ้ะ
อ๋อแล้วนั่นมั่วอยู่ไสล่ะ
ทางหน้าพู้นจ้า
อ๋อทางหน้าเพิ่นบ่
แม่นจ้า
อ๋อก็สั่นเดี๋ยวผมไปส่งก็ได้
สิดีบ่จ้ะ
ดีอยู่นะใครก็ย่างมันตากแดดมันร้อน
โอเคจ้ะ
อ๋อก็สั่นขึ้นมาเลยครับ
โอเคจ้า
มามา อู้ อันอันอัน บ่ต้องกอดเอวก็ได้ครับ ไปเลยบัดนี้ อันอันบ่ต้องกอดเอวไหมครับ ไปเด้อ บอกว่าบ่ต้องกอดเอว โอ้ยไปเด้อบัดนี้ เฮ้ยบอกว่าจะมากอดเอวจับหามึงลงไปเลย เฮ้ย มึงไปหมดเลย ย่างเอานี่ละมึงอ่ะบ่ต้องไปน้ำกูดอก เฮ้ยกระเทยหัวโปก
โอ้ยผู้บ่าว มาให้ซอยหนูแล้วหนูไปน้ำโอ้ยบ่สงสารแม่ยาไม่ยิงเลยฉีบกันได้ เออ โอ้ยเอวเสียไปนอนโอ้ย โอ้ย โอ้ย ห่ามึงเอ้ย หน้าตาก็ดีกูนึกว่าสิใจดีโอ้ยกูไปหำแน่น้อยก็บ่ได้ โอ้ย โอ้ย เจ็บเนื้อเจ็บตัวฟรีเด้